ในหมู่บ้านอันเงียบสงบที่รายล้อมด้วยป่าไม้หนาแน่นและทุ่งนาเขียวขจี ผู้คนต่างรู้จักกันดี และต่างเคารพผู้เฒ่าคนหนึ่ง นามว่ายายสำลี หญิงชราร่างผอมแห้ง ผิวเหี่ยวย่น ดวงตากลวงโบ แต่ยังมีเรี่ยวแรงเหลือเฟือ สำหรับการทำไร่ทำสวน และดูแลเด็กเล็กในหมู่บ้านอย่างเต็มใจ ยายสำลีอยู่ตัวคนเดียวมานานหลายสิบปี บ้านไม้เก่าของยายตั้งอยู่ใกล้ป่าทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน ที่ดินรอบบ้านมีต้นกล้วย ต้นมะม่วง และบ่อน้ำเก่าๆ แม้ชาวบ้านจะนับถือยายในฐานะผู้เฒ่าที่มีบุญคุณ แต่ก็มักมีข่าวลือเกี่ยวกับยายแว่วมาเป็นระยะ มีคนเห็นยายเดินออกจากป่ากลับบ้านในตอนดึก และมีคนบอกว่ายายมักไปนั่งเงียบๆที่ใต้ต้นโพหลังวัด แล้วจ้องมองอะไรบางอย่าง และที่สำคัญทุกครั้งที่หมู่บ้านมีคนตายผิดธรรมชาติ ร่างของผู้ตายมักแห้งเหี่ยวหนังติดกระดูก ในคืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านลองของ พวกเขานัดกันไปปักกล้องหลังวัด เพื่อพิสูจน์ข่าวลือ พวกเขานำกล้องวิดีโอมาติดไว้ตามจุดต่างๆใกล้ต้นโพ ใกล้บ่อน้ำเก่า และอีกตัวที่หันหน้าไปทางบ้านยายสำลี รุ่งเช้า เมื่อกลับมาตรวจสอบภาพจากกล้อง พวกเขาพบว่ากล้องที่หันไปทางบ้านยาย บันทึกภาพบางอย่างที่น่าสะพรึง ภาพสั่นไหวหนักในช่วงเวลาประมาณตีสอง กล้องจับภาพหญิงชราร่างโค้งงอที่เดินออกมาจากบ้านอย่างช้าๆ ผิวหนังของเธอซีดเซียว เธอเดินตรงไปที่ต้นกล้วยหลังบ้าน ก่อนจะใช้เล็บแหลม ขูดเอาเปลือกกล้วยขึ้นมาแนบกับหน้า แล้วค่อยๆละเลียดกินอย่างบ้าคลั่ง หลังจากวันนั้น กลุ่มวัยรุ่นที่บันทึกวิดีโอก็เริ่มหายไปทีละคน ทีละคน อย่างไร้ร่องรอย บางคนพบร่างแห้งเหี่ยวในป่า ห่างจากบ้านยายไม่ไกลนัก บางคนไม่พบแม้แต่เศษเสื้อผ้า บรรยากาศในหมู่บ้านเริ่มอึดอัด เด็กเล็กเริ่มล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ วัวควายตายทั้งๆที่ไม่ป่วย ชาวบ้านบางคนเริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องในลำคอจากป่าในยามวิกาล เสียงที่แหบแห้ง หยาบกร้าน และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว เหมือนกับมีใครถูกทรมาน แม้ชาวบ้านจะพยายามเก็บเงียบ แต่บางคนเริ่มรื้อฟื้นตำนานเก่าแก่ของหมู่บ้านขึ้นมา มีบันทึกไว้ในสมุดบันทึกของหลวงปู่ที่เคยอยู่ในวัดแห่งนี้ บอกเล่าเรื่องราวของปอบเฒ่าที่เคยปรากฏตัวเมื่อห้าสิบปีก่อนในหมู่บ้านนี้ มันกินตับคน กินหัวใจ และสามารถแฝงร่างเข้าสิงผู้อื่นได้ หากเจ้าของร่างมีจิตอ่อน หรือมีเวรกรรมเก่าที่ยังชดใช้ไม่หมด จากบันทึกนั้น ปอบจะเลือกสิงผู้หญิงชรา เพื่อซ่อนตัวให้แนบเนียน เพราะคนแก่ถูกมองว่าอ่อนแอ ไม่น่าสงสัย ยิ่งอยู่ลำพัง มันยิ่งมีอิสระในการออกล่าโดยไม่มีใครกล้าก้าวก่าย ในที่สุด กลุ่มผู้นำหมู่บ้านตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากหมอผีชื่อดังในจังหวัดใกล้เคียง หมอผีมาถึงในคืนเดือนมืด เขานำข้าวสาร ไม้ขีดไฟ และกระจกบานเล็กมาวางรอบบ้านยายสำลี พร้อมกับวาดยันประหลาดที่ประตูบ้าน เมื่อทุกอย่างพร้อม เขาเริ่มพิธีสะกดวิญญาณ เสียงโหยหวนดังขึ้นจากรอบบ้าน ลมแรงปั่นป่วนราวกับมีบางสิ่งกำลังดิ้นรน เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นไม้ชั้นบนของบ้านดังกึกก้อง จากนั้นกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนซากศพที่ถูกทิ้งไว้นาน หลังจากการสวดมนต์และเสกคาถาอยู่นานเกือบชั่วโมง ก็เกิดแรงระเบิดบางอย่างจากภายในบ้าน ไฟจากตะเกียงที่วางไว้รอบบ้านดับลงพร้อมกันทันที ทุกคนเงียบ เมื่อประตูบ้านเปิดออก สิ่งที่เห็นคือร่างของยายสำลีนอนแน่นิ่งอยู่กลางบ้าน ดวงตาเบิกกว้าง ปากอ้าเผยให้เห็นฟันแหลมคมเต็มปาก ลิ้นห้อยยาวเกือบถึงอก และที่น่าสยดสยองที่สุด คือข้างๆตัวเธอมีร่างของบางสิ่งนอนอยู่ คล้ายร่างกึ่งคนกึ่งสัตว์ มีกรงเล็บยาว ผิวหนังเปื่อยยุ่ย หมอผีสั่งให้เผาทั้งร่างยายและร่างประหลาดนั้นทันที พร้อมกับโรยข้าวสารที่ผสมเลือดสัตว์และขี้เถ้ายัน เพื่อสะกดวิญญาณไม่ให้หลบหนี หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น หมู่บ้านกลับสู่ความสงบอีกครั้ง ผู้คนไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย ราวกับพยายามลืมฝันร้ายที่เพิ่งจะจบลง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านของยายสำลีอีกต่อไป แม้จะเหลือเพียงซากไม้และเถ้าถ่าน แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าบางอย่างไม่เคยจากไปจริงๆ ในเวลาต่อมา เด็กชายคนหนึ่งในหมู่บ้านถูกพบว่านั่งอยู่ริมบ่อน้ำหลังบ้านร้างของยายสำลี ดวงตาไร้แวว ปากขยับพึมพำ ราวกับพูดกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตน แม้ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่ทุกคนที่เห็นต่างสัมผัสได้ว่า เด็กชายไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป เมื่อผู้คนในหมู่บ้านริมป่าลึกแห่งหนึ่งเอ่ยถึงพรานคำ จะมีเพียงความทรงจำเก่าแก่และเรื่องเล่าปะปนกับความกลัวซ่อนอยู่ในทุกถ้อยคำ พรานคำคือชายสูงวัยที่รู้ทางในป่าทุกซอกทุกมุม รู้รอยสัตว์ รู้กลิ่นลม และรู้แม้แต่เงาไร้เสียงที่ไม่ควรพบเจอ เขาใช้ชีวิตอยู่กับป่ามาตลอด ตั้งแต่ยังเด็กจนผมหงอกขาว ชื่อเสียงของเขาในหมู่พราน หรือว่าไม่มีใครนำทางเก่งเท่าเขา แต่เมื่อเขาเริ่มเอ่ยถึงเส้นทางต้องห้าม ที่ไม่มีอยู่บนแผนที่ และเตือนคนในหมู่บ้านว่า อย่าลองเดินเส้นทางนั้นไม่ว่าจะมีอะไรมาล่อใจ ก็ควรหลีกหนีให้ไกล ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเชื่อ และสุดท้าย ไม่มีใครพบพรานคำอีกเลยหลายสิบปีผ่านไป เสียงเล่าขานเงียบหายจนเกือบลืมเลือน ทว่ากลับมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อประกิต หลงไหลการผจญภัยในป่าลึก เขาได้บังเอิญพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งในร้านของเก่า เป็นสมุดปกหนังเก่าแห้งกรอบ เปิดหน้าขึ้นมาก็พบข้อความเขียนด้วยหมึกซีดจาง ระบุเส้นทางการล่าสัตว์ในป่าที่ไม่ปรากฏในแผนที่ใดๆ ลายมือสั่นเทาระบุชื่อผู้เขียนเอาไว้ว่า คำ สมุดเล่มนั้นเขียนถึงเส้นทางที่นำไปสู่ลานหินคำสาป ซึ่งพรานคำเคยเล่าไว้ว่าเป็นสถานที่ต้องห้าม ไม่มีใครควรเหยียบย่างเข้าไป มันไม่ใช่เพียงสถานที่อันตรายทางกาย แต่เป็นที่ต้องห้ามทางวิญญาณ บรรพบุรุษของหมู่บ้านเคยใช้ที่แห่งนั้นประกอบพิธีสังเวยสมัยโบราณและมีบางสิ่งยังคงสิงสถิตอยู่ ปกิจไม่เชื่อ เขาเห็นว่าบันทึกนี้คือขุมทรัพย์แห่งการค้นพบ และอาจนำไปสู่การเขียนหนังสือสักเล่ม หรือสารคดีที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขา สมุดเล่มนั้นมีรอยขีดเขียนของพรานคำ ที่เล่าถึงเส้นทางโขดหินรูปหัวกระโหลก ต้นไม้ที่มีเถาวัลย์รัดแน่นราวกับงูพันศพ และลำห้วยสีแดงเหมือนเลือดซึ่งไม่มีต้นน้ำบันทึกยังเล่าถึงเสียงร้องในความมืดที่ไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า และร่องรอยเท้าแปลกประหลาด ปกิจตัดสินใจตามรอยบันทึก เขาเตรียมเสบียง อาวุธ และกล้องถ่ายภาพ ตั้งใจจะเข้าไปเพียงลำพังและใช้เวลาเพียงแค่สามวัน วันแรกของการเดินทาง ทุกอย่างดูราบรื่นเกินคาด ป่าลึกเงียบสงบราวกับกำลังต้อนรับผู้มาเยือน ปกิจรู้สึกตื่นเต้น เมื่อพบโขดหินรูปหัวกะโหลกตามที่ระบุไว้ในบันทึก มันตั้งตระหง่านท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ คล้ายจ้องมองเขา เขาถ่ายภาพไว้หลายมุม ก่อนเดินต่อไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ที่เถาวัลย์พันรัดแน่น บนเถาวัลย์มีเศษผ้าเก่าขาดวิ่นห้อยอยู่ สีซีดของมันเหมือนเคยเป็นผ้าพันแผล หรือบางอย่างที่คนใช้ห่อศพ ในคืนนั้น เขานอนริมลำห้วยเล็กๆ ที่น้ำเป็นสีแดงขุ่น ปกิจพยายามโน้มน้าวตัวเองว่าเป็นตะกอนดินจากภูเขา แต่ลึกลงไปในใจกลับรู้สึกเหมือนบางสิ่งจ้องมองจากอีกฝั่งหนึ่งของลำห้วย แสงไฟจากกองไฟสะท้อนน้ำเป็นริ้วๆ แต่มีบางช่วงที่มันสะท้อนเงาของบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเขาเอง วันที่สอง เส้นทางนั้นเริ่มวกวน แม้เขาจะจดไว้ตามบันทึกทุกจุด เสียงลมเริ่มแปลกไป ลมพัดมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน เสียงฝีเท้าในพงหญ้าเริ่มไม่ตรงจังหวะกับการก้าวเดินของเขา ปกิจเริ่มพบเศษกระดูกเก่าที่ยังฝังอยู่ในดิน ข้างๆต้นไม้ที่ไม่มีใบไม้แม้แต่ใบเดียว และในบางจุดเขาเห็นรอยเท้าคล้ายมนุษย์ที่กดลึกลงไปในโคลน วันที่สาม เขาเดินถึงลานหินที่อยู่กลางช่องป่ากว้าง หินราบเป็นวงกลม ราวกับผ่านการขัดให้เรียบ ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ไม่มีใบร่วงแม้แต่ใบเดียว บรรยากาศเงียบและหนักอึ้ง เหมือนแรงดึงจากพื้นดินพยายามฉุดรั้งร่างกายของเขาให้หยุดนิ่ง เขาวางกล้องไว้ตรงกลางลาน ตั้งเวลาถ่ายภาพอัตโนมัติ แล้วเดินสำรวจรอบๆ ขณะเดินไปรอบลาน เขาเห็นรอยแผลบนต้นไม้ลึกเป็นแนวยาว เหมือนมีบางสิ่งถูกลากผ่าน ข้างๆรอยนั้นมีรอยเล็บข่วนเต็มเปลือกไม้ บนพื้นมีก้อนหินรูปร่างประหลาด คล้ายกะโหลก ถูกหินบดจนแบน มีกลิ่นเน่าเหม็นโชยมาเป็นระยะ ราวกับมีบางอย่างตายใต้ผิวดิน เมื่อหันกลับไปยังกล้อง เขาพบว่ามันล้มลง และเลนส์หันขึ้นฟ้า ภาพที่ถ่ายไว้ทั้งหมดกลับไม่มีภาพเขาแม้แต่ภาพเดียว ทั้งที่เขายืนอยู่ตรงนั้น กล้องจับได้เพียงพื้นหินและเงาดำที่เคลื่อนผ่าน ทันใดนั้น เสียงโหยหวนคล้ายมนุษย์กับสัตว์ป่าปะปนกัน ดังแว่วออกมาจากแนวต้นไม้ เสียงนั้นใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ต้นไม้รอบลานเริ่มสั่นไหว ใบไม้ไม่มี แต่เสียงเหมือนลมพัดแรง ปกิจคว้ากล้องแล้ววิ่งออกจากลานหิน เขาไม่กล้าหันกลับไปมองอีกเลย ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังไล่ตามมา เสียงหายใจจากด้านหลังถี่กระชั้น เสียงกิ่งไม้หักขาดตามหลังอย่างต่อเนื่อง เขาวิ่งจนล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ ขาลากเป็นทางยาว เขารู้ว่าเส้นทางที่เขามาไม่มีทางเดิมอีกแล้ว เขาเริ่มเห็นเส้นทางใหม่ที่ไม่มีอยู่ในบันทึก มันเหมือนพาเขาเข้าสู่ความมืด ไม่มีทิศ ไม่มีแดด ต้นไม้สูงชันปกคลุมฟ้า ปกิจเริ่มหลงทิศ หิวโหยและสับสน ทุกอย่างเริ่มเวียนหัว เหมือนมีคนกระซิบอยู่ข้างหูแม้ไม่มีใครอยู่รอบตัว เสียงฝีเท้าแปลกปลอมยังคงปรากฏต่อไป ในที่สุดเขาก็พบกระท่อมหลังหนึ่งอยู่กลางป่าที่เงียบจนผิดปกติ กระท่อมสร้างจากไม้เก่าๆ หลังคามุงจาก ข้างในมีเตียงไม้ แสงสลัวจากตะเกียงน้ำมันที่ไม่มีใครจุดแต่กลับติดอยู่ เขาคิดว่าพบที่พักชั่วคราว แต่เมื่อเข้าไปในกระท่อม เขากลับพบสิ่งที่เยือกเย็นมากกว่าความว่างเปล่า กลางเตียงไม้มีกระดูกมนุษย์วางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ข้างๆมีกล่องเหล็กขึ้นสนิม เปิดออกมาพบสมุดเล่มหนึ่ง หน้าปกคือชื่อของเขาเอง ปกิจ และข้างในคือบันทึกเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเพิ่งผ่านมา พร้อมกับหน้าสุดท้ายที่ยังเขียนไม่เสร็จ ตรงมุมกระดาษมีรอยนิ้วมือเปื้อนโคลน และลายมือบรรทัดสุดท้าย คือประโยคที่ทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ประโยคนั้นเขียนว่า เจ้ามาแทนข้าแล้ว หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครพบปกิจอีกเลย เหลือเพียงสมุดบันทึกที่กลับไปอยู่ในร้านของเก่าเล่มเดิม และรอใครสักคน เปิดมันขึ้นมาอีกครั้งโรงเรียนแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดที่เคยเจริญรุ่งเรืองเมื่อหลายสิบปีก่อน ปัจจุบันกลายเป็นเพียงซากอาคารเก่าเสื่อมโทรม อาคารเรียนไม้สองชั้นถูกปล่อยทิ้งร้าง หลังคาสังกะสีผุพัง พื้นไม้บางแผ่นยุบตัว เศษกระเบื้องหล่นเกลื่อน และหญ้าขึ้นปกคลุมทั่วบริเวณ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในห้องเรียนสุดท้ายของชั้นล่าง มันคือกระดานดำขนาดใหญ่ที่ติดแน่นอยู่กับฝาผนังปลายห้องเรียน แม้ฝุ่นจะเกาะหนา แต่ร่องรอยของลายชอล์กยังคงปรากฏเหมือนเพิ่งเขียนได้ไม่นาน คนในชุมชนต่างเล่ากันว่า ห้องเรียนนั้นมีบางสิ่งที่ไม่เคยจากไป แม้โรงเรียนจะถูกสั่งปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อาคารหลังนี้ในยามเย็น หรือแม้กระทั่งตอนสายๆ ก็ยังไม่มีใครย่างเท้าเข้าไป ข้อห้ามที่สืบทอดกันมาคือ อย่าไปแตะกระดานดำห้องเก่าเด็ดขาด เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่จากเทศบาลได้รับมอบหมายให้รื้อถอนโรงเรียนร้าง เพื่อปรับพื้นที่อาคารใหม่ คนงานกลุ่มแรกที่เข้ามาสำรวจต่างรู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่เหยียบเขตโรงเรียน เสียงลมพัดผ่านอาคารไม้เก่า ทำให้เกิดเสียงครวญ คล้ายเสียงคนร้องครวญครางเบาๆ ทว่าหากฟังดีๆ จะได้ยินเสียงลากบางอย่างบนกระดานดำเหมือนชอล์กเขียนหนังสืออยู่ตลอดเวลา หนึ่งในคนงานชื่อบรรจบ ตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจห้องสุดท้ายของชั้นล่าง ซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านห้ามไว้ เขาเห็นกระดานดำเก่าที่มีข้อความขีดเขียนไม่เป็นระเบียบ มันเหมือนชื่อเด็ก เขียนซ้ำๆ ด้วยลายมือที่ดูรีบเร่งและสั่นเทา ใต้ข้อความเหล่านั้น ปรากฏสัญลักษณ์ประหลาด คล้ายยันต์ที่ไม่ได้มาจากศาสนาใด มันดูผิดปกติอย่างบอกไม่ถูก บรรจบเดินเข้าไปใกล้ เขาเผลอยื่นมือไปแตะผิวกระดานเพื่อปัดฝุ่นออก จังหวะที่ปลายนิ้วแตะลง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงฝีเท้าวิ่งวนไปมาในห้องอย่างรวดเร็ว แม้เขาจะหันกลับไปอย่างทันที แต่ก็ไม่มีใครอยู่ในห้องเลย ในเช้าวันถัดมา บรรจบหายตัวไปจากที่พักของคนงาน ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน ไม่มีใครเห็นเขาออกจากแคมป์ ทุกอย่างในห้องพักของเขายังคงอยู่ครบ ยกเว้นเสื้อผ้าตัวที่เขาใส่เมื่อวานนี้ ที่ดูเหมือนจะละลายกลายเป็นสีดำข้นเหนียว ติดอยู่บนเตียงนอน และมีกลิ่นแปลก คล้ายชอล์กเก่าผสมกับกลิ่นไหม้จางๆ หลังจากนั้นไม่มีคนงานคนไหนกล้าเข้าใกล้โรงเรียนร้างอีก แต่ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกจ้างให้เข้ามาทำหน้าที่ต่อ พวกเขาได้รับการเตือนจากชาวบ้าน แต่กลับหัวเราะเยาะเรื่องลี้ลับ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เกิดฝนตกหนัก ฟ้าร้องดังลั่น ฟ้าแลบสว่างวาบ สาดแสงเข้าทางหน้าต่างของห้องเรียนเก่า เผยให้เห็นเงาร่างของเด็กหลายคน ยืนเรียงแถวอยู่หน้ากระดานดำ เสียงบางอย่างดังขึ้นอีกครั้งในช่วงที่ฟ้าร้อง เสียงลากชอล์กดังยาวบนกระดาน มีบางคนในกลุ่มคนงานเห็นประตูห้องที่ควรจะปิดสนิท กลับเปิดออกเองอย่างช้าๆ กลิ่นของไม้เก่าและเลือดจางๆคลักคลุ้งไปทั่วอากาศ ในคืนต่อมา คนงานชื่อธวัชชัยล้มลงกองกับพื้น เขาตะโกนออกมาเสียงดัง ราวกับมีใครกำลังกระชากวิญญาณของเขาไป ดวงตาเบิกโพลง แต่ไม่มีใครเห็นสิ่งผิดปกติ จนกระทั่งแสงไฟฉายของเจ้าหน้าที่เทศบาลอีกคนสาดไปยังกระดานดำในห้องนั้น ทุกคนเห็นข้อความใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนปรากฏอยู่ ข้อความว่า อย่าแตะมัน ตามด้วยชื่อของธวัชชัย ที่เขียนด้วยลายมือคล้ายมือเด็กประถม หลังเหตุการณ์นั้น แผนการรื้อถอนโรงเรียนจึงถูกยุติลงอย่างถาวร เทศบาลสั่งปิดล้อมบริเวณทั้งหมดด้วยรั้วเหล็กและติดป้ายเตือนผู้บุกรุก แต่เรื่องราวยังไม่จบลง มีนักเรียนมัธยมกลุ่มหนึ่งจากโรงเรียนข้างเคียง ซึ่งไม่เชื่อเรื่องวิญญาณและคำสาป พวกเขาท้าทายคำเตือนและปีนรั้วเข้ามาในช่วงวันหยุด เหตุผลของพวกเขาคือ ถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อเอาไปลงในโลกโซเชียล หวังจะสร้างกระแส เด็กหนุ่มคนหนึ่งในกลุ่ม เดินเข้าไปในห้องเรียนเก่า เขาใช้มือลูบผิวกระดานและเขียนชื่อของตัวเองลงบนกระดานดำ พร้อมหัวเราะเย้ยหยัน ขณะเดียวกัน เพื่อนของเขาใช้กล้องถ่ายคลิปไว้โดยไม่ได้สังเกตว่า ภาพในกล้องเริ่มมีเงาสีดำเลือนลางปรากฏอยู่ตรงมุมห้อง และค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้กระดาน หลังจากวันนั้น เด็กชายที่เขียนชื่อบนกระดานก็หายตัวไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอย คลิปวิดีโอที่อัปโหลดขึ้นอินเทอร์เน็ตก็ถูกลบโดยอัตโนมัติ แม้จะมีคนบันทึกไว้ แต่เมื่อเปิดดูใหม่ ภาพจะหยุดตรงช่วงที่เด็กคนนั้นแตะกระดาน และตามมาด้วยจอภาพที่มืดสนิท เสียงลากช็อกลากยาวดังก้อง และเสียงเด็กร้องไห้เบาๆ ก่อนจะเงียบไป ครอบครัวของเด็กชายคนนั้นพยายามตามหา แต่ไม่พบหลักฐานใด นอกจากสมุดบันทึกที่เขาเคยใช้วางไว้บนโต๊ะ หน้าสุดท้ายของสมุดมีข้อความเขียนด้วยลายมือที่ไม่ใช่ของเขาเอง และดูเหมือนจะเป็นของเด็กยุคเก่า ข้อความนั้นคือ ครูครับ ผมขอโทษ ผมไม่อยากไปแล้ว เรื่องเล่าจากชาวบ้านเผยว่า ห้องเรียนนี้เคยเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจ เด็กนักเรียนคนหนึ่งถูกครูลงโทษอย่างรุนแรง เพราะถูกกล่าวหาว่าขโมยของ ครูใช้ไม้เรียวตีเด็กหน้าชั้นเรียนจนเลือดไหลเต็มตัว เด็กชายคนนั้นเสียชีวิตต่อหน้าทุกคน ขณะที่ร่างเขาล้มลงตรงหน้ากระดานดำ ยังมีลมหายใจสุดท้ายที่พยายามเขียนอะไรบางอย่างไว้บนกระดาน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ หลังจากเหตุการณ์นั้น ครูคนดังกล่าวก็หายตัวไปโดยไม่มีใครพบศพ หลายคนลือว่าครูถูกวิญญาณเด็กเอาคืนและติดอยู่ในกระดานดำบานนั้นจนทุกวันนี้ ผู้ที่เคยกล้าเข้าไปยังห้องนั้นต่างเล่าเรื่องราวที่คล้ายกัน คือเมื่อเดินเข้าใกล้กระดาน เสียงลากชอล์กจะเริ่มดังขึ้น และหากเผลอเขียนชื่อของตนลงไป ภายในสามวันจะมีบางอย่างตามมาเอาตัวไป ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้กระดานดำอีก แม้กระทั่งในเวลาบ่ายแดดแรง บางคนเดินผ่านหน้าต่างของห้องเรียนเก่านั้นยังคงเห็นข้อความที่เคลื่อนไหวเองบนกระดาน และบางครั้งจะเห็นเงาของเด็กชายในชุดนักเรียนประถมยืนอยู่หน้ากระดาน เหมือนกำลังรอคอยใครบางคนอยู่ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่า กระดานดำบานนั้นไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือการเรียนการสอนธรรมดา มันถูกใช้เป็นที่สื่อสารระหว่างโลกคนเป็นกับโลกของวิญญาณ วิญญาณที่ยังคับแค้นไม่ได้รับการชำระ จึงใช้กระดานนั้นเป็นประตูเชื่อมส่งคำสาปออกมา ใครก็ตามที่แตะต้องมัน จะเหมือนเซ็นชื่อเข้าไปในโลกแห่งความตาย โรงเรียนร้างแห่งนั้นจึงกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อโรงเรียนออกมาดังๆ และไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมองตรงไปยังกระดานดำห้องเก่า หากผ่านบริเวณนั้นจำเป็นต้องหลบตา หรือพึมพำคำขอขมาออกมาตลอดเวลา